นี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ
เหนื่อยนิดหน่อยนะการชกวันนี้เนี่ยเราวางแผนยังไงบ้าง
ก็ว่าจะ เดินไปเรื่อยครับ แต่ว่าช่วงแรกก็เขาว่าใจแบบเดินก่อนครับก็เลยเสียเปรียบครับผม
อ่าฮะ แต่คู่ต่อสู้วันนี้ใหญ่เหลือเกินนะ
ครับใหญ่ครับ
หนักใจไม่เจอคู่ต่อสู้แบบนี้
ก็ชกยากนะครับ
ชกยากอยู่เหมือนกันนะครับผ่านไป3ยกเนี่ยตอนนี้มั่นใจอย่างว่ากินละ
สามยกน่าจะเป็นรองอยู่ครับเพราะว่า
เป็นรองอยู่
ครับเพราะว่าถอยเยอะเกินไปครับ ยกสี่ก็ได้มาได้ลูกเดินครับ
มาได้ลูกเดินแล้วก็ทำได้ด้วย
ครับผม
เห็นคู่ต่อสู้หมดแล้วยิ่งได้ใจใหญ่เลย
ครับ
นะฮะวันนี้นี่จะว่าไปแล้วนี่พอใจผลงานของตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่ครับผม
นะคิดว่าเราจะต้องไปมีอะไรต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกไหม
ก็มีหลายอย่างครับก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยครับ
นะวันนี้มีอาทิตย์เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ก็6-7 หมื่นได้อยู่ครับ
โอ้70,000น่าจะได้อยู่นะครับเวทในวันนี้ต่อย132มากไปน้อยไปฮะ
พอดีพอดีนะครับ
ก็น่าจะประมาณนี้
ครับ
นะครับผมนะผู้ให้การสนับสนุนอีกคนหนึ่งพี่โชติบางแสน
ท่านสทเหี่ยวบางแสน
อาชีพน้องเท่าไหร่ครับพี่วันนี้
ฮะ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
ฝากมาดูแล น่าจะร่วมแสนไหมครับหลายคน
อืม โอ้ ร่วมแสนเลย
ร่วมกัน
ครับ
นะครับ
กลับมาดูแลนี่หมายถึงว่าเพิ่งกลับมาไฟนี้ไฟแรกหรือว่า
ไฟที่แล้วเราก็
อ๋อไฟที่แล้วด้วย
กลับมาชนะ3ไฟต์แล้วครับ
สามไฟแล้วเนาะ
อ๋อสามไฟแล้ว
ไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ยัง
ยังเนาะ
สามไฟที่พี่โรจน์กลับมาสนับสนุนน้องสามไฟนี้ก็คือน้องก็
ครับนี่ไฟต์ที่4 ครับ
ไฟที่สี่
ได้รับ
ชนะรวดครับ
ชัยชนะสามไฟเลย
4ไฟต์แล้วครับ
ครับโอ้สี่ไฟละ
4ไฟต์หลังครับ
ครับวันนี้มาชกช่องเจ็ดสีเนี่ยในรอบกี่เดือนครับ
หลายปีแล้วครับ
โอ้
โอ้
หลายปีแล้วเหรอ
ก่อนโควิดไหม
ครับ
ฮะ
โควิด
หลังโควิดก็มาชกอยู่3-4ไฟต์ครับผม
สามสี่ไฟแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลย แล้วพี่โรจน์ครับวันนี้น้องมาที่ช่องเจ็ดบอกน้องยังไงบ้างครับ
ก็สองยกแรกอะระวังนิดนึง
ให้ระวัง
ก็นั่นนะฮะตามเกมครับ
ครับ
เพราะว่าตั้งใจมา ดีแล้ว
มัน
มาดีแล้ว
มียกหนึ่งที่ใส่กันแบบสะบั้นแหลกก็คือแลกหมัดกันแบบคดีขยู
ยกสอง
ยกไหน
ยก4ครับ
ยกสี่
อ๋อยกสี่
ยกนั้นพี่เสียวบ้างไหมเสียวไหมเสียวโดนไหม
ก็โดนก็ได้ครับ
โดนเหมือนกันใช่ไหมโดนเยอะไหม
ครับก็เยอะอยู่
เยอะเหมือนกัน พี่โรจน์เอาฝากแฟนมวยติดตามน้องหน่อยครับ
ครับ ฝากแฟนมวยติดตามครับผมสทเยียวบางแสนแล้วก็โชติบางแสนด้วยนะครับ
ครับผม
โอเค
อยู่ด้วยกัน
เอา
ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยครับถ่ายรูปหน่อยพี่โรจน์นะ
ขอภาพ
ถ่ายรูป